สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงินะครับ วันนี้ผมจะพามาเล่นโหมด Battle Cup นะครับ เป็นด่านปราสาทโบราณนะครับ ก็คือโหมดเอาตัวรอดนั่นเองนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็มาดูกันว่าผมจะยิงใครได้หรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะยิงไม่ได้นะ ด่านนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะฮะ3 4มีทั้งหมด5คนนะครับที่อยู่ในห้องนี้ เราต้องชนะท่องไว้ก่อน ก็มาดูกันนะครับ 5 4 3 2 1 เริ่ม
All right, let's move out.
เกิดตรงที่โล่งแจ้งซะเลยนะ กระสุนปืนกลเบา เก็บเสื้อเกราะไว้ก่อน B เปิดประตู PSG1 Sniper เก็บมาก็ต้องเติมลูกก่อนนะครับ มี K400 ด้วย หมวกทหาร มีใครอยู่แถวนี้ไหมเอ่ย เทสปืน เทสปืน ปืนพก ไรเฟิล อันนี้กระสุนสไนนะฮะ หมวกเวล1ก็ ทำไมมีแต่กลเบาวะ ขอปืนแรงๆหน่อยไม่ได้หรือไง ไรเฟิลจู่โจมสกานะฮะ ก็เดี๋ยวจะเอ้ยหมวกเวล3ยืนอยู่ที่โล่งแจ้งก็อันตรายนะฮะ เดี๋ยวผมเก็บปืนสักแป๊บนะ เอา อะไรครับเนี่ย กูจะเก็บกระสุน ที่เอาลูกโม่ดีกว่าวะ ระเบิด K400 เสื้อเกราะเวล1กระสุนปืนกลเบา กระสุน sniper ก็ตอนนี้อยู่ตรงไหนวะ โอ้อยู่นอก area เลยเหรอ ก็เดี๋ยวผมจะต้องเข้าไป ตะลุยไปฝั่งนู้นนะฮะ ตอนนี้ก็ได้ของมาพอสมควรแล้วแต่อยากได้กระสุน ไรเฟิลจู่โจมเพิ่มยังเลย มีของให้หาได้ทั่วไปนะครับ รู้สึกว่ากระสุนไรเฟิลจะน้อย แล้วก็มีกล่องพยาบาลอยู่อันเดียวเอง ก็เดินตามถนนก็ต้องคอยระวังด้วยนะฮะ ศัตรูอาจมาได้ รอบทิศทางนะครับ อันนู้นเป็นปราสาทนะครับอยู่ด้านบน บางคนจะ ได้เกิดด้านบนนะครับเหมือนได้ยินเสียงปืนกลตรงไหนวะ มันเสียง MP7 เลยเมื่อกี้เนี่ยรู้ว่าหูแว่ววะ กระสุนลูกโม่เยอะยัง เฮ้ยเจอแล้ว โอ้ยหลบก่อนอันตรายอันตรายเฮ้ย มันเติมเลือดแล้ว เอาสกาไล่ยิงใครน้อง ไล่ยิงใคร หลบก่อนนะฮะเนื่องจากว่ากระสุนเรามีน้อยนะฮะ เรายังหากระสุนไรเฟิลจู่โจมต้องอย่างนี้ต้องปืนนี้ปืนนี้ นี่แหละ K2C นี่แหละ ระเบิดควัน กระสุนปืนพกเก็บไป มันไปไหนแล้ววะ วงค่อยๆบีบเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับเราต้องหาที่ ต้องขึ้นไปบนปราสาทปะ ปราสาทอยู่ด้านบนนะครับ วงมันเริ่มบีบมาแล้ว ก็มาถึงปราสาทแล้วนะฮะ ของซัพพลายถูกเปิดแล้ว ยิงแม่งเลย มาเปลี่ยน sniper ยิงมันดีกว่า ตาวิเศษเห็นนะเว้ย ไปไหนน้อง เรียบร้อยนะครับ เฮ้ย ไหนวะ ยิงกูตรงไหนวะ ไหนวะโอ้ยโอ้ยยิงกูข้างล่างเหรอมึง กล่องเลือดกระสุนปืนพก เลข6กล่องเลือดอีก ตอนนี้อยู่ในวงแคบแล้วนะครับ มีปืนอะไรเจ๋งๆมั่ง มายืม มาแจ๋วแจ๋ว จะสู้มันได้ไหม ไรเฟิลจู่โจมกับเชแท็ก มันใช้ปืนอะไรวะ เหมือนมันใช้ K2C เลยเมื่อกี้เนี่ย ปืนแม่งยิงแรงๆ กระสุนปืนพกจะเวอร์ไปไหนเนี่ย กระสุนปืนพกผมมีตั้ง80กว่าเม็ดนะ ก็วงบีบตัวนี้แคบเข้ามาแล้ว เราต้องหาที่นะ ในการซุ่มยิง เปลี่ยนเสื้อเกราะ เราเลือก เฮ้ย วงบีบมาแล้ว วงแคบเข้ามาแล้ว อยู่ไหนกันวะ เฮ้ย อุ้ย โอ้ยห่าเอ้ย โดนหลอยหลังนะ พลาดเองนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ โหมด Battle Cup นะครับ ยังไงคนที่ ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันสักหน่อยนะครับ สวัสดีครับ